คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมถอนพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้อยู่กับค่าย UT9WIN อีกเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้พามาเล่นเกม วายเบเนโตนะฮะหรือหัวกะโหลกปืนโตของเรานั่นเองนะครับผมจากค่าย PG นะฮะ มากับทุน 12,000ท่านผู้ชม bet เบาๆไปก่อนนะท่านผู้ชม bet ละ20เบาๆไปก่อนมา วายมาสวยๆมีไหมเอ่ย คำเตือนนะฮะคลิปเดียวนี้จะทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหมา เกมนี้มี5เผานะท่านผู้ชม scatter จะเป็นรูป หัวกะโหลกไหมท่านผู้ชม scatter เข้า3ตัวเราจะได้หมุน free spin นะฮะแต่นี่มาสวยๆจัดไปไม้นี้114 บาท มาสวยๆหน่อยมา ดู scatter จะเข้าไหมเอ่ยนะท่านผู้ชม โหวายแถว3ไม่มีตัวเชื่อม มา หมับเข้าให้เพิ่งกลับมาเล่นนะท่านผู้ชมกับวายเบเนโตนะฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะท่านผู้ชม มาขอหนักๆหน่อยมา มีไหมเอ่ย หมับเขาให้สวยๆวายแถว2เชื่อมมา หมับเขาให้โอ้ยแถว1ไม่มีนะท่านผู้ชม นี่แหละขอหนักๆโอ้โหคิวแถว1ไม่มานะท่านผู้ชม งั้น5ใบเหมือนนะ มาลุ้น scatter ท่านผู้ชมตัวเดียวในโลกมีไหมเอ่ย จะได้หมุน free spin ไหมฮะมาลุ้นๆกันท่านผู้ชม เอาใจช่วยหน่อยโอ้โห ว้าวไปท่านผู้ชม ขนาดได้ลุ้นทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชม ก็ยากอยู่นะหมุน free spin <laughs> กว่าจะได้ ยากอยู่ยากอยู่ มาเอาหน่อย หัวกะโหลกปืนโตหมับเขาให้สวยๆ ขอ combo สวยๆมาหน่อยมา หมับเขาให้ หมับเขาให้ เพิ่ม bet หน่อยละท่านผู้ชม มา bet 50ขอสัก 5-6 bet แล้วกันท่านผู้ชมต้องมาแล้วแหละ ผ่านไปแล้ว4 bet 5 bet หมับเขาให้วายสวยๆมีไหม โหเบาวิวท่านผู้ชม เกิน5 bet 6 bet ไปแล้วนะเนี่ย <laughs> มาขอสวยๆมาหน่อย นี่แหละ คอมโบสวยๆวายมา นี่ขอหนักๆมา รางวัลก้อนโตหมับ ไม่เห็นวีแวว แต่ยังคอมโบไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ดูดไปนะเนี่ยดูดไปเยอะเลยนะเนี่ยโอ้โห bet ละ50เบาวิวนะผู้ชม มาวายมาแล้วสวยๆมาหน่อยมา มีอีกไหมเอ่ย หมับเขาให้ วายมา คอมโบสวยๆนี่แหละ หมับเขาให้โอ้โหจัดไปตอนนี้400กว่าบาท รางวัลก้อนโตยังไม่มาท่านผู้ชม มาลุ้น scatter จะได้หมุน free spin ไหมเอ่ยท่านผู้ชม ตัวเดียวในโลกมา โอ้โห ไม่มาแต่ก็วายมาเต็มอยู่นี่แหละจัดไปท่านผู้ชมหมับเขาให้ไม่อีกไหม โอ้โห จัดไปตองเจ็ด โอ้โหทรงๆนะท่านผู้ชมก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่ มาขออีกสัก2 bet สุดท้ายแล้วกันท่านผู้ชม สงสัยหนุนไม่ขึ้นแล้วจริงๆมา bet สุดท้าย หมับเขาให้ หมับเขาให้สุดท้ายละมา โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับผมถอนพรุ่งนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ